อยู่กับครูเสือดูหน้าตาแกวันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับเพราะวันนี้อากาศร้อน นะครับ อันนี้คือสมเด็จอะไรครับอาจารย์
สมเด็จวัดสาลีโข
สมเด็จวัดสาลีโขนะครับเนื้ออะไรครับท่านอาจารย์
โอ้เนื้อว่าน108
เนื้อว่าน108สร้างเมื่อปีพศราวๆ
24กว่านะ
2470
น่าจะหลัง
หลังนะ 2480 ประมาณราวๆ2480
ประมาณนั้นแปดกว่า
กว่าๆเป็นของใครครับที่เป็นคนสร้างขึ้นนะครับ
เป็นของพ่อจำปาวัดสาลีโข
หลวงพ่อจำปาวัดสาลีโขนะครับนี่นะเป็นเนื้อ
เป็นหนึ่งอาจารย์ที่ สักสมัยก่อน
เป็นหนึ่งในอาจารย์ศักดิ์สมัยก่อนนะครับ อิทธิฤทธิ์คุณภาพเป็นยังไงครับหลวงพ่อสมเด็จ
ก็มีวลีไง
ว่า
หนังไม่เหนียวเทียบวัดสาลีโข
นี่ก็คือสมเด็จวัดสาลีโขก็เน้นเหนียวนะคงกระพันนะ สาย
เป็นเศรษฐีด้วย
อ๋อมียันเศรษฐีด้วยอันนี้เป็นสายหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงไหมครับ
ไม่ใช่วัดสาลีโข
วัดสาลีโขเฉยๆนะครับ
เป็นสายหลวงพ่อเผือก
เป็นสายหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะครับเป็นสายนี้นะองค์นี้มีประสบการณ์ยังไงครับที่เล่าที่ลือกันในความเป็นไปเนี่ย
ก็เดินไปห้าแชร์ไม่เข้าไง
โดนลูกโม่ไป5แชะยิงไม่เข้า
ตรงวิส แยก
แยกวิสุทธิกษัตริย์
ไฟแดงวิซีติมานนท์
แยก อ๋อ
วิซีติมานนท์
แยกไฟแดงบิ๊กซีติวานนท์นะครับมี
ช่วงตี 1:30
ช่วงตี 1:30เขาโดนใครโดนยิงครับตอนนั้นพอจะทราบได้ไหมฮะว่ามี
ตอนนั้นมอเตอร์ไซค์ปั่นหน้าแท็กซี่ไง
มอไซค์ปาดหน้าแท็กซี่แล้วแท็กซี่ก็แขวนสมเด็จรุ่นนี้
แท็กซี่แจกก่อนไง
อ๋อ
แจกของลับเขาแจกกล้วยแจกกล้วย
แท็กซี่ก็โมโหแจกกล้วยแจกกล้วยไปนะครับ
มอเตอร์ไซค์เลยฟักยิงเลย
แล้วยิงเลยไป5 นัดไม่ออก
ยิงไม่ออกแล้วก็บึ้นหนีไป
บื้นหนีไปก็คือแท็กซี่คนนั้นก็แขวนสมเด็จรุ่นนี้
ใช่
ก็เลยโด่งดังมานะครับ
แต่องค์นี้มีประสบการณ์ที่เข็มแทงไม่เข้า
เข็มแทงไม่เข้าไปฉีดยาก็เข็มแทงไม่เข้า
ฉีดยา เข้า
โอ้แสดงว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับองค์นี้นะสมเด็จว่าน108นะครับ ของหลวงพ่อจำปาวัดสาลีโขของเรานะครับ2400 กว่านะครับ2480นะครับ